ค่ะ
สวัสดีครับผมแมนวัฒนยูมุ่งหมายนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Famous Thais Go Global นะครับคนดังทั่วไทยก้าวไกลในต่างแดนนะครับในวันนี้นะครับ Channel S นะครับก็มาไลฟ์นะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญมาหลากหลายมากมายนะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับหลากหลายคนที่มาอยู่ตรงนี้และเป็นคนดังและไปประสบความสำเร็จก้าวไกลในต่างแดนและอีกบุคคลหนึ่งที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้นะครับเป็นสาวไทยที่สวยนะครับและอยู่กับธรรมชาติเธอมีธุรกิจอะไรต่างๆใดๆนั้นนะครับเราไปพบกับเธอเลยนะครับเธอมาจากนิวซีแลนด์นะครับคุณอรสาแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ เราเจอกันหลายครั้งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับแต่คราวนี้นะครับมาเห็นแล้วตกใจเอ้าทำไมคุณอรสามาทำไม อยู่นานจังอะไรเงี้ยอ๋อเธอมาเรียนนะเธอมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแพทย์แผนไทยแต่ก่อนที่จะรู้นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับว่าเธอมาเรียนอะไรต่างๆต้องย้อนไปตั้งแต่เด็กเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนจังหวัดตรังนะคะเป็นคนตรังค่ะคนใต้ใช่ค่ะ
อ๋อสาวตรังคนใต้
อยู่อำเภอกันตังค่ะ
อำเภอกันตังอ๋อพี่มีเพื่อนเหมือนกันอำเภอกันตังแล้วมีคุณ
อำเภอกันตังจังหวัดตรัง พี่น้องสามคน
สามคน
สามคนนะคะมีเพื่อน
โอ้ยที่บ้านพี่มีตั้ง7 คน
มีแค่สามคนเองค่ะ
แต่ พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูลูก
ต้องเลี้ยงดูลูก
มีลูกกี่คนอายุ ลูกผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน
เป็นผู้หญิงหมดเลยทั้งสามคนก็คือสามใบเถาค่ะ
โอ้ สามใบเถาอายุต่างกันไหมห่างกันไหม
ค่ะใช่ค่ะ เป็นพี่สาวคนโตนะคะแล้วค่อยน้องคนที่สองก็ต่างกัน่ปีนึง
อ่าฮะ พี สาวคนโตทำอะไร
อ่ะหนูค่ะพี่สาวคนโตหนูเป็นลูกคนโตของบ้านค่ะแล้วก็น้องคนที่สองนะคะต่างกันปีนึง
อ๋อ หนูก็เป็นคนโต โอเค อ่าฮะ ต่างกันปีหนึ่ง
น้องคนเล็กก็ผู้หญิงก็ต่างกันเกือบ4ปี
ก็เลยเป็นสามใบเถา
สามใบเถาค่ะที่บ้าน
หน้าตาคล้ายๆกันไหม
สวยทุกคนค่ะ
โว้สวยงามมี โกอินเตอร์ทุกคนไหม
รู้สึกจะโกอินเตอร์อยู่คนเดียวค่ะ
ก็ โอเคนะครับทำไง
น้องๆอยู่บ้าน
ทำไงถึงแบบว่าหลังจากเดี๋ยวเรียนที่ตรัง จนถึงชั้นไหนเรียน
จริงๆแล้วนะคะคุณแม่อันนี้ก็ การเล่าเรียนนะคะจริงๆแล้วจบแค่ประถมหก
ที่บ้านไงที่บ้านแบบ
ใช่ค่ะจบแค่ประถมหกใช่
จบประถมหกแต่ว่าก้าวไกลสู่อินเตอร์ยังไงเนี่ยเราต้องมาดูนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ครอบครัวค่อนข้างจะลำบาก
อินเตอร์ยังไงค่ะก็ คำคนลำบากใช่ค่ะ
นะครับก็เลยส่งเรียนถึงมัธยมหกหลังจากมัธยมหกล่ะ
จริงๆแล้วจบแค่ประถมหก
อ๋อประถมหกประถมหก
ประถมหกค่ะก็คือ
ไม่ใช่มัธยมหกประถมหกเสร็จปั๊บแล้วยังไงต่อ
ประถมหกก็คือแม่ไม่สามารถส่งลูกเรียนได้
ม หนึ่งไม่ได้เรียนแล้วมหนึ่ง
ค่ะแล้วทีนี้มหนึ่งไม่ได้เรียนนะคะก็ต้องไปทำงานตั้งแต่เด็ก
ครับผมฮะ จะทำอะไรสาวโรงงานใต้หรือเป็นอะไรเจ้า
ก็คือ ตอนอายุ12นี่ไปทำงานบ้าน ทำงานบ้าน
ไปช่วย
ไปช่วย
ดูแลนู่นนั่นทำกับข้าว
ดูแลนู่นที่บ้านใช่ค่ะใช่ค่ะตอนอายุ12
โอ้โห สวยๆนี่ไปดูแลเขาก็รับเลยสิ
ก็ตอนนั้นก็ผอมๆสูงๆขี้เหร่ขี้เหร่ค่ะตอนเด็กๆขี้เหร่หน่อย
อ๋อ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 โอเค
<laughs> ก็พอ
ก็ไปทำงานบ้านเออเออ
ใช่ค่ะพออายุ 15มาทำงานโรงงานค่ะ
อ๋อโรงงานอะไรคะอันดับแรก
เป็นโรงงานอาหารทะเล
ที่กรุงเทพเลย
ที่ตรังค่ะ
ที่ตรังอ๋อโรงงานอาหารทะเลใกล้ๆเหมือนของคุณสมศรีน่ะเหรอ
ใช่ค่ะเป็นโรงงานอาหารทะเลค่ะ
อ๋อ ครับทำอะไรบ้างเขาแกะหอยแกะ
โรงงานอาหารทะเลที่ทำเนี่ยคือมีหลายอย่างนะคะแต่ว่าที่ทำเนี่ยทำโรงงาน
อืมอืม
ทำปลาแซลมอนค่ะส่งออกญี่ปุ่น
ปลาแซลมอน โอ
ใช่ค่ะส่งออก
้ ก็เลยเห็นความ ทำกี่ปีน่ะ
ทำตั้งแต่อายุ15จนถึงอายุ26ค่ะ
ไม่คิดจะไปทำแซลมอนเลยเหรอตอนนั้นน่ะเคยคิดไหม
จริงๆแล้วเกลียดปลาแซลมอนไปหลายปีนะคะเพิ่
เออ
งมากินตอนมาอยู่นิวซีแลนด์
อ๋อเหรอมันเห็นแล้วมันขยาดเลยเหรอ
มันเห็นแล้วมันก็แบบ
มันเราต้องมาแล่ใช่ไหม
ต้องมาแล่มาเป็นเยอะๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเป็นแร่ แร่ตั้งแต่เด็กจนโตเลยจนสาว
เสร็จแล้วจนโตใช่ค่ะ
โอ้แล่อยู่นั่นแหละแล้วตำแหน่งมันขึ้นไหมน่ะ
ใช่ค่ะ ขึ้นค่ะขึ้นค่ะ
อ๋อเอาตอนแรกไปเป็นคน เช็ดถู นู่นนั่นนี่แล้วหลังจากนั้นมาที่โรงงานแล้วก็เริ่มจากแร่แล้วก็เป็น
อ่า
อะไรเป็นผู้จัดการ
เป็น supervisor ค่ะเป็นหัวหน้า
supervisor เป็นหัวหน้าแล้วก็คุม
ก็มีพนักงานและคุมคนใช่ค่ะก็
ลูกน้อง ก็เลย ก็จนถึงอายุ26
จน จริงๆแล้วนะคะพี่แมนก็เลยแต่งงานตอนอายุ19กับ20
อ๋อแต่งงานอายุ 19 แต่งงานกับ
ค่ะแต่งงานนะคะแล้วก็ สามี
สามีคนแรกอ๋อโอเค
คนแรกนะคะแล้วก็ สามีสามีเสียชีวิตเสียชีวิตค่ะตอนนั้นลูกคนเล็กยังไม่ถึงขวบเลยค่ะ
มี เสียชีวิตอ๋อ ครับ อ๋อเหรอลูกคนเล็กยังไม่ถึงขวบเลย
ลูกคนเล็กยังไม่ถึงขวบเลย
แล้วยังอยู่ตรังแล้วมันยังไงล่ะมันมาเจอมันอยู่ไปนิวซีแลนด์ได้ไง
แล้ว พออยู่ตรังใช่ไหมคะมีลูกสองคนสามีเสียชีวิต
อืม อืม
เราต้องดิ้นรนค่ะเราต้องมา
เออเออ
ทำงานที่กรุงเทพ
ทำงานที่กรุงเทพอ๋อ
เพื่อที่ จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
จะได้เอาเงินส่งเสีย
ค่ะแต่ว่าช่วงนั้นเป็นโอกาสดีคือได้เรียนการศึกษา
อ๋อ อืมอืม อ๋อการศึกษานอกโรงเรียนอ๋อดีจัง
นอก เรียนใช่ค่ะ ก็เลยสามารถใช้วุฒิการศึกษานั้นมาทำงานห้างที่กรุงเทพได้
ได อ๋อ้การศึกษาโรงเรียนก็เรียนไปก็เป็นมัธยมเป็นนู่นนั่นนี่แหละใช่ไหมฮะก็คือเหมือนกับจบ
ค่ะค่ะ
สูงขึ้น
สูงขึ้นค่ะแล้วก็มา
นะครับถึงชั้นไหนจบสูงขึ้นก็คือเป็นม.6
จบถึง
เป็นอะไร
เป็นแค่
ม.3
มสามค่ะใช้วุฒิมาทำงานที่
เออเออเออโอเคเมื่อมาทำงานที่ห้างไหนจ๊ะอันนั้นน่ะ
ห้างค่ะแล้ว ห้างนะคะก็ของเซ็นทรัล
ห้างเซ็นทรัล
ชิดลมค่ะเซ็นทรัลชิดลม
อ๋อ โอเคมาทำมาห้างนี้มันต้องเจอฝรั่งสิเนาะ
เจอฝรั่งค่ะแน่แน่นอนค่ะแน่นอน
เออเจอหรือไป หรือว่าคิดเองว่าฉันต้องมาเซ็นทรัลชิดลม
ไม่ได้คิดค่ะแล้วก็
ไม่ได้คิดมันโชคมันจะมาเอง
ไม่ได้คิดโชคมันมาเอง
เพราะว่าถ้าไปห้างเซ็นทรัลอื่นมันจะไม่เจอนะถ้าเซ็นทรัลชิดลมหรือเซ็นทรัล
ค่ะค่ะ
อันเนี้ยเจอแน่นอน
เจอโซนนี้เจอแน่นอนก็
ครับผมฮะ
ตอนแรกก็ ก็คือหลังจากมาทำงานนะคะแล้วก็ มาเจอแฟนนะคะ
เจอแฟนปัจจุบันนี่แหละ
เจอแฟนคนปัจจุบันนี้นะคะคนนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะ
ครับผมฮะ คน นิวซีแลนด์เขารู้สึกเขาจะชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของความ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าทันสมัยเนาะคนนี้
ทันสมัยใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นแบบดู artist นิดหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็น artist ค่ะตอนนี้
เป็น artist เลยใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นแนวแต่งตัวเห็นอะไรต่างๆแล้วไปเจอกันที่เซ็นทรัลนี่เหรอ
ค่ะเป็น artist ก็ เจอกันที่เซ็นทรัลชิดลมก็เป็นลูกค้ามา
อ๋อเขามาซื้ออะไรฮะ
ซื้อ เขามาซื้อเสื้อผ้านี่แหละค่ะเพราะว่าเราทำงานขายเสื้อผ้าแผนกผู้ชาย
อ๋อ เห็นไหมเพราะว่าเขา ชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยเห็นเขามาซื้อบ่อยๆเลยเหรอ
จริงๆแล้วเขามาซื้อครั้งเดียว
อ๋อเขาเห็นความคมของหนู
นะคะเขาเห็น เขาเห็นแต่ว่าเราก็คิดว่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วเขาบอกหนูบอกหนูพูดภาษาอังกฤษได้ไหมตอนนั้นอ่ะ
หนูไม่ได้เลยค่ะพี่แมนตอนนั้นหนูเจอเขาอายุ31
อ๋อ อ๋อ
สามน่าจะ30เกือบ31
ครับครับ
ก็ หนูพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า
อืมอืมอืม
มัน
เราแล้วยังไงล่ะไปคุยสื่อสารกันยังไง
เรา สื่อการสื่อสารนี้นะคะก็คือแฟนมีความพยายามด้วย
เออ เออเออเออ
ก็คือ
ฉันชอบเธอเหรอไม่ง่ายนะฉัน
ฉันชอบเธอนะคะ
เธอต้องพูดให้ได้
ใช่ค่ะเขาก็ตอนนั้นนะคะโซเชียลหรือว่าอินเทอร์เน็ต
เออ เออเออเออ
ยังไม่เหมือนตอนนี้นะคะที่สามารถ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ต่อกี่ปีแล้วคะ
อ่า น่าจะ
ย้อนไป
ปี2006ค่ะ
2006โอ้
2006
2000ก็เกือบ20ปีแล้วเนาะ
เกือบ 20 ปีค่ะตอนนั้นก็
อืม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 
เขาไปซื้อดิกชันนารีมาค่ะพี่แมนซื้อดิกชันนารีมานะคะก็คือ
อ๋อโอเคมาให้
ไทยอังกฤษอังกฤษไทย
ไทยอังกฤษอังกฤษไทย
ก็ต้องมาเปิดดิกชันนารีอ่านกัน
อ่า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 นแล้วก็พองกัน
อ่านว่า แล้วก็ส่งข้อความหากันอะไรเงี้ย
ส่งข้อความหากันเราก็อ่านภาษาอังกฤษเขาก็จะส่งข้อความอะไรต่าง
ค่ะเราก็ translate ไปผิดผิดถูกถูกก็ พยายามไปค่ะ
ๆแล้วก็หลังจากนั้นกี่ปีถึงจะแต่งงานถึงจะไปอยู่ที่นู่น
คือแฟนค่อนข้างจะ
รวบรัด
รวบรัด
เออบอกว่า
<laughs> รวบรัดค่อนข้างเร็วค่ะก็คือ
เออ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 
เจอกัน
06 2 2006
ค่ะเจอกันประมาณสองใช่ค่ะสองเจอกันประมาณ2-3
2007ก็ไป สองสามเดือน เราก็ตัด
เดือนเขาก็มาแต่งงานเลย4 เดือนที่เมืองไทย
แต่งงานที่เมืองไทยเขาพาไปที่นู่นแล้วก็เราก็บอกเขาว่าเรามีลูกสองคน
แต่งงานที่เมืองไทยแล้วก็ เรามีลูกสองคนค่ะ
เอาลูกมาด้วยไหมเอามา
ใช่ค่ะก็คือ เราไปก่อนไปดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือไปนิวซีแลนด์แรกๆเรายังไปวีซ่าทำงานอยู่
เออเออเออ อืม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  อืมอืมอืม
วีซ่าท่องเที่ยวอยู่ค่ะก็คือเรื่องวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไปท่องเที่ยวโอเค
พอหลัง เพราะว่าเราจะต้องไปดูก่อนจากนั้น
พอไปนี่แหละเราจะต้องเข้าไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าช่วง success journey and artistic นะครับเส้นทางสู่ความสำเร็จและผลงานนี่ตรงนี้ก็คือไปแล้วนะฉันไปแล้ว
ฉันไปแล้วค่ะ
เป็นสำเร็จแล้วสำเร็จขั้นหนึ่งเพราะตอนแรกมันลำบากไปแล้วนะมัน
ค่ะ มันลำบากใช่ค่ะกว่าจะ
ไปที่นู่นแม่ก็ไม่มีแล้วมีลูกสองคนแล้วไปตรงนั้นลูกเอาไปด้วยไหม
พอไปอยู่ได้เกือบปีพาลูกไปอยู่ด้วยค่ะลูกตอนนั้น
พาลูกไปด้วย ลูกตอนนั้นเด็กๆเลยเหรอ
ลูก ลูกคนเล็ก9 ขวบลูกคนโตน่าจะเกือบ13
13เอาเขาจะไปเรียนหนังสือแล้วอ๋อตอนนี้ลูกผู้ชายอายุเท่าไหร่แล้ว
ไปเรียนค่ะลูกก็ไปเรียนตัง ลูกผู้หญิงทั้งคู่ค่ะพี่แม่
อ๋อผู้หญิงอายุทั้งคู่แล้วเป็นสาวแล้วสิ
อ่ะ เป็นสาวโตหมดแล้วค่ะมีหลานแล้วค่ะ
อื ม มีหลานแล้วโอ้ใช่ใช่เพราะว่านานเพราะว่าแม่มีลูกเร็ว
มีหลานแล้วค่ะมีหลานแล้ว ใช่ไม่มีลูกเร็วก็
เออเออเออก็ดีทันเลี้ยงทันอะไรต่างๆไปเรียนจบที่โน่น
ลูกก็ไปอยู่โน่นไปเรียนจบที่โน่นนะคะเรียนจบทั้งคู่ค่ะเรียนจบทั้งคู่
อ๋อเรียนจบทั้งคู่แล้วก็ คนที่โน่นเขาให้เขาเรียนถึงชั้นไหนเขาถึงได้ทำงานเหมือนม.6 บ้านเราอย่างเงี้ยเหรอหรือปริญญา
อ่า จริงๆเขาก็มีเรียนถึง college ของเขานะคะจบ college เขาก็คือสามารถแบบทำงานได้เลย
college โอเค อ๋อ โอเคอันนี้เขาสองคนนี้เขาเรียนจบ college เหมือนกัน
สองคนจบปริญญาค่ะ
อ๋อปริญญาโอ้นี่ก็คือ24เลยอายุ
จบปริญญา ใช่
19 20ถึงแต่งงาน
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะเพราะว่าจ
ใช่
บทั้งสอง คนแล้วนะครับก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วก็สบายแล้ว
ค่ะ มีลูกสาวคนโตคนเดียวแต่งงานแต่ลูกสาวคนเล็กยังไม่แต่ง
มีครอบคนหนึ่ง แต่งงานแล้ว คนเล็กอายุเท่าไหร่ฮะคนเล็ก
คนเล็กตอนนี้27ค่ะอยู่เกาหลีค่ะ
อ๋ออยู่เกาหล
เขาไปีเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่เกาหลีค่ะพี่แม่
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
แล้วก็ลูกคนโตก็ดูแลธุรกิจที่โน่นค่ะตอนนี้
อืมอืมอืมดีมากเลยนะครับเพราะคือเส้นทางสู่ความสำเร็จตอนหลังจากนั้นแล้ว สิ่งที่เป็นผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอยู่ตรงนั้นทำไมถึงเริ่มไปมีอาชีพได้ยังไง
การไปอยู่ต่างประเทศนะคะมันไม่ได้ง่าย
เออ
ไม่ได้ง่ายค่ะหนึ่งภาษาเราไม่ได้นะคะสอง
อืม อืม
เราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีการเป็นอยู่คนหลายอย่างนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วเราไม่ได้ภาษา เราไม่มีความรู้เยอะการไปทำงานก็ยากนะคะแล้วก็เป็นเหตุบังเอิญก็คือไปแรกๆก็ไปทำงานโรงงานแพ็คทีวีฟู้ด
อืม
ทำงานร้านอาหารไทยนะคะก็คือเราก็ทำเพื่อจะหารายได้นะคะ
อ๋อ ก็ทำเพราะสามีเขาก็อยากคือเราไม่ได้ไปแบมือของเงินเขาอย่างเดียวไว้ง่ายๆเราต้องไปทำงาน
ใช่ค่ะแล้วเราก็อยากทำงานด้วยนะคะก็
เออเอ๊ะแฟนทำงานเกี่ยวกับด้านไหนนะ
แฟนนี้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับ
เป็น art เหรอฮะเป็น
จริงๆแล้วแกจบ
ภาษา
ปริญญาเอกทางด้าน
ทางด้าน
การ วิจัยและพัฒนาค่ะ
อ๋อเป็น research
เป็น Research ค่ะ
เป็น research ก็คือเป็นPhD
ค่ะ
research
PhD ของ Research ค่ะของวิจัยและพัฒนา
โอเค ครับผมฮะเกี่ยวกับ เป็นพัฒนาแล้วก็ development
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับโอเคนะครับก็
แต่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้
เป็น artist ค่ะ
เป็น artist เพราะส่วนมาก
ค่ะ
PhD ก็จะเป็นอย่างนี้เขาคือเขาก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าอยากจะ หลุดนะเป็นตัวของตัวเองนะ
ใช่ค่ะใช่
independent นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณอรสา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันคือทำงานที่มีผลงานของตัวเองอยู่ที่นั่นน่ะคือใช้เวลากี่ปี
ก็คือตอนจับธุรกิจนะคะ ตอนจับธุรกิจนวดเลยเนี่ยก็คือ
อืม
ตอนนี้15ปีค่ะ
15 ปีคือไป ทำงานห้างไปทำงานร้านอาหารเสร็จปั๊บแล้วก็ มีรู้ทางยังไงถึงมาทำร้านนวด
ก็คือเป็น เหตุการณ์บังเอิญที่วันหนึ่งกลับมาเมืองไทยแล้วก็ไปนั่งนวดเท้าแล้วรู้สึกชอบ
อื
รู้
ม
รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ดี
อืมอืม
ก็เลยไปเรียนค่ะ
อ๋อ
พอเรียนจบแล้วเสร็จแล้วเราไม่มีประสบการณ์ค่ะตอนเรา
อืมอืม
กลับไปนิวซีแลนด์เราจะไปเปิดร้านนวดเลยก็ไม่ได้เราต้องนวดเราต้องเปิดนวดฟรีก่อนค่ะ
ไม่ได้ อ๋อต้องฟร
เพื่อให้คนได้เรียนรู้ให้คนมารู้ว่าการนวดของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ี นี่คือหลักการตลาด
หลักการตลาดค่ะ
เออต้องให้ฟรีฟรีฟรีไปก่อนแล้วว่าเออแล้วเขาจะได้คนติดใจเขาจะมาอีกทีหนึ่ง
ฟรีไปก่อน ใช่ค่ะก็มีลดราคามีราแบบราคาไม่สูงมากเพราะเรายังไม่เก่ง
นะครับ มีอะไรต่างๆ ทำ ครับผมฮะทำ กี่ปีถึงมีลูกค้าเยอะ
ทำคนเดียวอยู่กับบ้านอยู่2 ปีครึ่งค่ะพี่แมนจากนั้นเริ่มไปเปิดร้านข้างนอก
ๆอ๋อ2 ปีครึ่ง อืมอืม
แล้วก็เริ่ม
มี
เอาพนักงานไปจากไทยไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่นิวซีแลนด์นี่อยู่รัฐไหนนะ
อยู่เกาะเหนือค่ะอยู่เมืองทารองาค่ะ
เกาะเหนือ เกาะเหนือนี่มันที่ไปถ่ายหนังภาพยนตร์อะไรนั่นเหรอ
อยู่ติดกับ
คนแคระ
ติดใช่ค่ะติดกับ
ติดกับที่เขาถ่ายละครไอ้ยถ่ายหนังเรื่อง
ถ่ายหนัง
อะไรนะเมืองบ้านคนแคระ
บ้านคนแคะ
ไอ้อะไรนะจำไม่ได้แล้วพ่อมดอะไร
พอหมดใช่อันนี้
ที่หนังอังกฤษนะหนังอังกฤษนะเออเออเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นเกาะที่สวยมากนะครับสวยมากๆเลยไปติดทะเลนะฮะ
ลืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแพเมืองติดทะเลค่ะติดทะเลสวยงาม
ที่ เขาเรียกว่าประเทศคุณเนี่ยไม่เคยเห็นงูหรอกเนาะงูไม่มี
ใช่ค่ะ งูไม่มีในนิวซีแลนด์ค่ะ
<laughs> นิวซีแลนด์งูไม่มีเพราะว่างูมันมายาก
งูมันมายากใช่
มันมายากมันก็เลยตายเพราะว่าอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเกี่ยวกับภูมิอากาศของนิวซีแลนด์เนี่ยเขาห่างจากเขาเป็นเมืองเกาะเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เมืองเกาะใช่ค่ะ
ห่าง ห่างจากไอ้อะไรนะออสเตรเลียเนี่ย 2,000กิโลนะ
ออสเตรเลีย ใช่ค่ะ
2,000กิโลแล้วงูถ้าเกิดแล้วน้ำมันเย็นมาก
น้ำเย็นใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าน้ำมันไหลมาจากแอนตาร์กติก
น้ำเย็นมากแล้วงู ถ้างูมันมาเนี่ยมันมาเนี่ยมันเห็นน้ำ2,000กิโลมันไปมันก็ตายแล้ว
มันว่ายไม่ไหวแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะเห็นว่าเขาจำกัดด้วยเนาะเวลางูมาเขาก็จะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ให้เข้าแต่บางเมืองเห็นก็มีแต่ว่ามันก็อยู่ไม่ได้นานใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวงูเลยตอนแรกเห็นกลัวไหมตอนแรก
ไม่ต้องกลัว กลัวค่ะกลัวกลัวมาก
แต่ไม่เคยเห็น
ใช่เพราะว่าเราอยู่ใต้เราจะเห็นงูเยอะพอเราไปถึงเราจะเริ่มกลัว
อืม
กลัวเหมือนกัน
อืมตอนนี้ก็เห็นไหมฮะพอไม่มีเลยเออ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะใช่ค่ะ
อยู่ใต้นี่หมายถึงอยู่ใต้
ใต้ของ
จังหวัดใต้
จังภาคใต้ของไทยงูเยอะ
ใช่แต่ว่าพออยู่ที่นั่นอยู่เหนือไม่เคยเห็นงูเลย
ไม่เคยเห็นงูแล้วก็ไม่มีงู
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทุกคนอ่ะจะต้องรู้นะก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้อะไรต่างๆไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ ใช่ค่ะเรียน
คนนิวซีแลนด์นี่น่ารักไหม
น่ารักมากค่ะ
โอ้เขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
น่ารักมาก เพื่อเผื่อแผ่เป็นกันเองไม่มี
ไม่มีอิจฉาไม่มีอะไรเป็นธรรมชาติเพราะว่า
คือเป็นคนธรรมชาติใช่ค่ะเป็นธรรมชาติ
มันเป็นเมืองใหม่เนาะเป็นโลกใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
เป็นเมืองใหม่ใช่ค่ะเป็นโลกใหม่
ก็จะทำให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่คุณอรสาเนี่ยนะครับได้ทำก็คือได้ประสบความสำเร็จในการที่ไปทำร้านนวดชื่อร้านว่า
ไทยทัศน์มัสซาจเทอราปีค่ะ
ไทยทัช Massage Therapy นะครับแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็ได้มาทำเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับการมาเจอคนนั้นคนนี้การมาเจอ เขาเรียกว่าผู้ที่ทำประสบการณ์นวดเหมือนกันมาอยู่ในชมรมได้ยังไง
ใช่ค่ะค่ะก็
นะ
ก็คุณโจก็
ครับ เขียนแนะนำ
แนะนำนะคะก็คือ
ไปเจอกันที่ไหนฮะตอนนั้นฮะ
คุณน้อยที่นิวซีแลนด์
อ๋อคุณอาที่นิวซีแลนด์แนะนำ
เป็นคนแนะนำมาค่ะให้มา
ครับผมก็ถือว่าให้มา เปิดวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำให้คนไทยได้รู้จัก
ได้รู้จักใช่ใช่ค่ะ
กันนะครับแล้วก็ไปเขาเรียกว่าแข่งขันการนวด ไหมหรือว่าเอาไม่ใช่แข่งแล้วเนาะ
ก็ยังค่ะ
มาเข้าร่วมเป็นตัวแทนคนไทย
เข้าร่วม ใช่ค่ะ
ที่บริจาคเงินให้กับองค์กรต่างๆในเมืองไทยแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับเป็นการบทบาทการทำงานของเธอนะครับ
ใช่ ค่ะ
Social and Community Leadership นั่นก็คือก็เริ่มการเป็นผู้นำแล้วเวลากลับไปก็มีรางวัลต่างๆไป วางที่ร้านนะครับอรสานะครับซึ่งเป็นยังไงครับผลตอบรับดีไหมคนไทยเข้ามาแล้วเขาเห็นว่าเออเธอ
อ่า
specialist เธอแบบรู้จริงใช่ไหม
ค่ะก็
เขาก็มั่นใจ
ใช่ค่ะก็เราค่อนข้างจะเลือกพนักงานด้วยค่ะพี่แม่เลือกพนักงานไปทำงานนี้
อ๋อเออ หลักๆของการทำงานคือยังไง
หลักๆนี่คือเราเลือกพนักงานนะคะให้
อืม อืม
พนักงานมีความรู้มีความสามารถนะคะแล้วก็เรา เน้นย้ำนะคะการบริการ
เน้นย้ำ สะอาด
สะอาดค่ะก็คือร้านของเรามี3สาขานะคะก็พนักงานเราก็70 กว่าคนเกือบ 100คน
อืม Good Good Massage Best Service
Best Service ใช่ค่ะใช่ค่ะเราพยายามเน้นย้ำคุณภาพค่ะคุณภาพสำคัญแล้วก็มีพนักงานมีความรู้ค่ะ
เออ เป็น quality สำคัญ อืมใช่ครับเขาคือเรื่องราวของเขานะเขาคืออรสาเขาใช้คืออรสาเลยล่ะชื่อร้าน
ใช่ค่ะ ร้าน ชื่อร้านไทยทัศน์นะคะไทยทัศไทยทัศก็คือสัมผัสอย่างไทย
อ๋อไทยทัช อ๋อก็คือ สัมผัสได้สัมผัสความเป็นไทย
สัมผัสแบบไทยๆใช่ค่ะ
นะครับใช้อโรมาไทย
ใช้การนวดไทย
นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับความไทยเคย รางวัลที่ได้รับนะครับ awards และก็ recognition ที่ได้รับนี่ได้ภูมิใจนี่คืออะไรครับ
ก็คือ ต้นปีเนี่ยเดือน เมษายนนะคะก็ได้รับรางวัล
เมษาเนี้ย
ทางสมาคมที่คุณโจให้นะคะก็คือThe Best
The best
World ค่ะ
world อ๋อโอเค
ค่ะแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งของนิวซีแลนด์ให้นะคะก็คือเป็นรางวัลที่ลูกค้าให้ความเชื่อมั่นค่ะ
อืม ครับ
ก็ได้3 ปีซ้อนแล้วนะคะ
3 ปีซ้อนโอ้สุดยอดก็คือไทยทัชนะครับทุกคนเชื่อมั่น
ค่ะ ค่ะ
believe me นะ
เออใช่ค่ะ
for Thai Touch นะครับ
ค่ะ
inspiration นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ Of your life เนี่ยเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจในการทำงานหรือมีใครเป็น แรงบันดาลใจเนี่ย คุณอรสาคิดถึงอะไรครับ
ตอนแรกนะคะอยากให้ตอนแรกๆเลยคือเราอยากมีอาชีพก่อน
อ่า
จากนั้นเราเริ่มเห็นว่าเราอยากช่วยเหลือนะคะคนไทยไปทำงานต่างแดน
อืม ครับ
นะคะเพื่อเขาจะได้มีรายได้เพื่อเขาจะได้ส่งเงินมาเลี้ยงที่บ้าน
อื
ค่ะอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะคะพี่แมนแล้วก็พนักงานไปอยู่ที่โน่นเราทำ
ม อืม
resident ให้กับพนักงานด้วยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้า ทุกครั้งที่ นิวซีแลนด์เปิดโอกาสให้
อืม อืม
เราไม่พลาดที่จะให้พนักงานของเราได้ขอ resident ค่ะ
ได้ขอ resident เพราะว่าเอาพนักงานเป็นคนไทย
พนักงานเป็นคนไทยค่ะพนักงานเป็นคน
อ๋อไปอยู่ที่นั่นเพราะว่าเราเลยลำบากมาก่อน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยอยากให้เขาอยู่ที่นั่น
อยากให้เขาที่นั่นเขาสามารถพาลูกพาสามีพาครอบครัว
แล้วก็ประสบความสำเร็จพาสามีไปเขาก็เลยจะได้รู้สึกว่า เขาเรียกว่าได้มีครอบครัวมีหลักฐานมีความมั่นคงเขาก็จะได้อยู่กับเรานานๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดี
อืม ครับผมนะตอนนี้คุณอรสาก็ไม่ได้หยุดพัฒนานะครับเพราะว่าเขามีเรื่องราวนะครับในเรื่อง
ค่ะ
ส่งท้ายอ่ะ closing and remarks เนี่ยที่บอกว่าข้อคิดในการทำงานของคุณเนี่ยตอนนี้คุณยังทำงานไม่หยุดเห็นว่าไปเรียนเพิ่มเติมอีกตอนเนี้ย
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังเรียนของการแพทย์แผนไทยนะคะการแพทย์แผนไทยก็คือเกี่ยวกับสมุนไพรไทย
อืม อ๋อ
เกี่ยวกับการนวดไทยการประดุงครรภ์
เรียนกี่เดือนครับ
หลักสูตรนี้3 ปีเลยค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วที่มานานๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะตอนนี้
โอ้ถึงสามีต้องบินไปบินมา
ใช่ค่ะ
เพราะต้องอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ต้องมาเรียนนะคะก็ใช้ความยากลำบากนิดนึง
ใช้ความยากลำบากแล้วยากลำบากคือยังไงมันต้องจำสูตรจำนู่น
ใช่ค่ะ มันต้องจำมันต้อง โอ้ด้วยวัย50แล้วนะคะพี่แมนก็จะไม่เหมือนเด็กๆในการจำ
ครับครับอืม ดูสิ 50ก็ยังสดใสร่าเริงเนี่ยเมื่อกี้เจอข้างล่างก็ยังบอกว่าเออคุณพี่แมนอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอายุ50เนี่ยก็จะจำเราได้เพราะฉะนั้นแล้วคุณแหม่มนะครับมีวิธี เออไม่ใช่แหมสัมภาษณ์หลายๆคนคุณอรสานะอรสานี่ชื่อเล่นก็อรสาใช่ไหม
อรสาค่ะเรียกอรสาได้เลย
อ่า แล้วเขาเรียกว่า พอไปเรียนเนี่ยอะไรมันจำยากที่สุดสมุนไพรมันเยอะมากเลยอ่ะ
สมุนไพรก็โอ้โหสมุนไพรมีเยอะมากค่ะหลายหลากหลายเลยคือ ตั้งแต่พืช อะนะคะธาตุอะไร แร่ธาตุทุกอย่างเลยค่ะคือมันยากหมดพี่แมนต้องรู้ต้องแยกกลิ่น
อืม อ๋อต้องแยกกลิ่น
แยกรสชาติ
อ๋อมันจะมีกลิ่น ยิ่งอโรมาเนี่ยนะ
ค่ะกลิ่นไหนทำอะไรรสชาติไหน
เนี่ย ครับ ทำไมต้องแล้วไม่ห่วงร้านเหรอมาตั้งสามปี
ตอนนี้ลูกดูแลให้ค่ะ
อ๋อลูกดูแลให้
มีลูกดูแลค่ะมีลูกมีทีมงาน
หรือ หรือว่าจะดูว่าสามียังรักฉันอยู่ไหม <laughs> ก็เลยต้องบิน มา3 ปี
สามีต้องมาก็
ต้องมาต้องมา
ตอนนี้มีทีมงานดูแลดีมีลูกมีครอบครัวดูแล
แต่ว่า กับอ๋อกับสามีคนนี้ไม่ได้มี
ไม่ได้มีลูกค่ะ
ไม่มีลูกเลยแต่มีความผูกพัน
มีความผูกพัน
ทางใจเพราะ
ค่ะเพราะว่าสามีเขามีลูกสองคนเหมือนกันค่ะเราก็มีลูกสองคนแล้วก็สี่คนเยอะแล้ว
เขามีลูกเหมือนกันอ๋อเพราะฉะนั้น อ่าก็เลยเหมือนกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปเที่ยวนอกจากนิวซีแลนด์แล้วเขาพาไปเที่ยวที่อื่นบ้างไหมไปเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยว
ใช่ค่ะ อ่า มีไปยุโรปนะคะ
อ๋อไปยุโรปกันมาแล้วนะครับ
ค่ะก็คือจริงๆแล้ว
อืม
แฟนเป็นคนอังกฤษ
เป็นคนอังกฤษอ๋อโอเคโอเคดู
ใช่ค่ะเป็นคนอังกฤษใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นู่นนะครับเป็นอาจารย์
ใช่ค่ะพอดีแฟน มาหลงรักประเทศนิวซีแลนด์ก็เลยอยู่นิวซีแลนด์เลยใช่ค่ะ
นิวซีแลนด์ก็เลยไปอยู่ที่นิวซีแลนด์อ๋อโอเคครับผมฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นผู้หญิงเก่งคนไทยอีกคนหนึ่งนะครับที่ก้าวเข้าสู่ตัวเองจากเด็กบ้านนอกนะครับเป็นเด็กสาวใต้แกร่งนะครับแล้วก็ไป
ใช่ค่ะ
ทำงานเป็นสาวโรงงานนะครับรวมทั้ง ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไทยอีก3 ปีนี้จะต้องเรียกว่าหมออรสาแล้วเนาะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะก็
เพราะว่าจะต้อง
รอคอยให้สำเร็จนะ
ขอให้สำเร็จนะครับเพราะว่าจะต้องเซ็นใบแพทย์ได้
ขอบค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับนี่อันนี้คือความตั้งใจ
ความตั้งใจค่ะ
ว่าฉันต้องเซ็นใบแพทย์ได้
ใช่ค่ะ
ต้องเซ็นให้คนจบได้แล้วก็ไปเปิดโรงเรียนสอนที่โน่นสอนแผนไทย
ค่ะ ก็อยากจะสอนพนักงานมากกว่า
สอนพนักงาน
อยากให้พนักงานมีความรู้แล้วก็
แล้วก็ให้เขามี certificate เราเซ็นให้เขาได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะคนไทยนะครับ ไปอยู่ที่ไหนนะครับก็จงภูมิใจด้วยความเป็นไทยและก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าคุณแหม่มได้ฝากสิ่งดีๆให้กับเราไว้ข้อคิดคุณแหม่มคืออะไรในการทำงาน
ข้อคิดนะคะก็
อืม
จริงๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนมีความพยายามนะคะก็คือ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วการเรียนรู้มันไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะคะพี่แมนก็คือตอนเด็กๆเราไม่ได้เรียนแต่เราก็ได้เรียนรู้หลักการชีวิตมาเราก็ตอนนี้มีโอกาสก็เลยมาเรียนอะไรที่
อืม
ส่งเสริมให้ตัวเอง มีความรู้มากขึ้นนะคะก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นก็นี่คืออรสาอรสาปรากฏยังไงนะเมื่อกี้คุยกับคุณรัญชา O R A S A อรสา
ORASA ใช่ค่ะ
O อ๋อเนี่ยอรสาก็ O เนี่ยนะก็คือหมายถึงว่าเป็นคนที่
O ค่ะ
organization จัดการชีวิตได้ดีมากๆตั้งแต่เด็กๆแล้ววางแผนชีวิตนะครับ
ค่ะ
O แล้วก็ R
R A
R มีกฎระเบียบกับตัวเองนะครับแล้วก็มีความตั้งใจมีความมานะพยายามมีเป้าหมายคือ
ขอบคุณค่ะ
aim นะฮะแล้วก็
ค่ะ A
S นะคะ
A S A ใช่
S ก็คือเป็นคนที่ มี story เยอะในเรื่องราวเนาะ
ใช่ค่ะ story เยอะมาก
แล้วก็ successful แล้วตอนนี้เห็นไหมเนี่ย successful
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วสุดท้ายก็คือ A อีกอันนึง
ค่ะ
นะครับเย้ automatic นะครับทำอะไรเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับขอให้โชคดีมากๆนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ตรงไหนบ้างนะครับ follows and contact channels ของคุณแหม่ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ ค่ะตอนนี้ก็อยากให้ ติดตาม เว็บไซต์ของร้านได้นะคะก็คือของร้านนวดไทยทัศน์นะคะเว็บไซต์ไทยทัศน์ .co.nz นะคะแล้วก็
อืม
Facebook ร้านก็ ไทยทัช Massage Therapy นะคะแล้วก็มีทั้ง
ไทยทัศน์มาศาสตร์
อินสตาแกรม
อ๋ออินสตาแกรมก็ม
มี TikTok มีอะไรด้วยของร้านนะคะ
ี ครับ
อันนี้ก็ฝากติดตามของร้านดีกว่านะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อยู่ที่เมือง ที่อยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อยากจะให้พูดถึง contact ว่าเวลาเดินทางจาก เมืองหลวงของเขาคือเมืองหลวงของเขาคือที่ไหนนะ
เมืองหลวงเขาจริงๆคือเมืองเวลลิงตัน
เวลลิงตัน
แต่ว่าที่
แล้วก็เราลงเวลลิงตันปั๊บเราก็จะไปหาร้านไปยังไง
จริงๆแล้วเวลาบินนะคะจะไปลงที่เมืองโอ๊กแลนด์
โอ๊กแลนด์ก่อนอ๋ออืม
โอ๊กแลนด์ก่อนก็คือการมาที่ร้านนะคะก็จะจากต่างจากโอ๊กแลนด์การเดินทางประมาณ3 ชั่วโมง
อ๋อ
ก็คือ เมืองติดกับเมืองโรตูรัว
อ่าฮะอ่าฮะโรโตรัว
ค่ะก็จะประมาณ3 ชั่วโมงค่ะนั่งขับรถมา
ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เดินทางก็ค่อนข้างไม่ยาก
ไม่ยาก
คนไทยมีคนไทยเยอะไหมครับที่นั่น
คนไทยเยอะมากค่ะที่นิวซีแลนด์เยอะมากมีทุกเกือบทุกเมืองเลย
อ๋อเหรอฮะ โอ้ เพราะว่ามันอากาศดี
อากาศดีแล้วก็ทุกคนชอบธรรมชาติ
อากาศเหมือนชาวเหนือเพราะว่าเย็นตลอดเย็นตลอดเย็นตลอดปี
เกาะเหนือนี่ก็คือไม่มีหิมะ
ไม่มีหิมะ
จะมีอยู่ที่เดียวที่หิมะแต่ว่าเกาะใต้จะมีหิมะอันนี้เราอยู่ตรงเกาะเหนือ
อ๋อแต่ว่าเหนือแต่ว่าก็คือเย็นไหม
เย็นค่ะเย็น
เย็นทั้งปีเลย
เย็นประมาณ
ครึ่งปี
ครึ่งปีครึ่งปี
ครึ่งปีอีกอันหนึงก็คือไม่ร้อนมากแต่ของที่คุณน้อยอยู่นี่คือเย็นทั้งปี
ไม่ร้อนมาก
อันนั้นอ่ะ
อันนั้นน่าจะลมแรงด้วยมีลมด้วยใช่ค่ะ
เออลมแรงด้วยนะครับ ก็คือเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าสาวไทยนะครับ ภาคภูมิใจสำหรับคนไทยนะครับนี่ก็คือคุณอรสาแบงค์ที่นะครับมีลูกสองโตหมดแล้วทั้งสองคนคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ตัวหมดแล้วมีหลานสองคน
ยังอยู่สวยงามอยู่นะครับดูแลสุขภาพยังไงครับอยากจะบอกทุกคนให้รู้
ขอบคุณค่ะ ก็ จริงๆแล้วนะคะก็เป็นคนที่ ชอบทานอาหารทุกอย่างนะคะพี่แมนแต่ว่าไม่ชอบทานแป้งค่ะ
อืมอืม ครับ
แป้งจะน้อยหน่อยแล้วก็อาหารมันจะไม่ค่อยทาน
โอ้โหแป้งไม่มีเลยมีแต่น้ำตาลเลยพี่แมนอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับก็คือได้แง่คิดอะไรต่างๆมากมายนะครับรายการ
แป้งน้ำมัน <laughs> อ่า
ของเรานะครับก็มาสู่คนสุดท้ายของคืนนี้ของวันนี้แล้วนะครับคือคุณแหม่ม ผ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คุณรัญชาผ่านไปแล้วคุณใครอีกนะคุณหญิงโรสผ่านไปแล้วแล้วใครอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยมาปิดท้ายด้วยคุณอรสา
ค่ะ
เนี่ยพี่แมนวันเกิด เดือนหน้าเนาะ
อ๋อ Happy birthday ค่ะ
เออ ใช่ครับเพราะว่าจะแซยิดแล้วเหมือนกัน
ล่วงหน้า โอ้
<laughs> ยังดูสดใสอยู่ทุกคน
<laughs> พี่แมนยังสดใสค่ะพี่แมนยังไม่เซยิตค่ะ
เออเพราะว่าเขาเรียกว่า
อืม
เราต้องต่อสู้กับ อายุ
ใช่ค่ะเราต้องต่อสู้
นะเพราะว่าเราต้อง good health นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้นะครับเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
กับร้านอรสาชื่อร้านว่า
ไทยทัชทัช Massage Therapy ค่ะ
ไทยทัชนะครับ ไทยทัช Massage Therapy ที่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แมนค่ะ
ครับคุณอรสานะครับแล้ววันนี้นะครับรายการของเรานะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ Channel 8 นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนที่มาไลฟ์กับ Special Guest ในวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า Famous Thais Go Global นะครับคนไทยนะครับที่ดังในประเทศไทยแล้วไปประสบความสำเร็จในต่างแดนนั่นเองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคร
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับ